หวานเลย
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปเอ่อฉลองกันค่ะ ฉลองแสดงความยินดีกับยูทูบเบอร์คนใหม่นะคะ นั่นก็คือช่องการวัดไลฟ์สไตล์นะคะ คุณป๋าของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปนี้แม่มี่ก็จะได้หลับได้นอนเสียทีนะคะ <laughs> แล้วเราก็จะไปหาคลิปตกปลาตัวใหญ่ๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ก็ตามไปลุ้นกับแม่มี่กันค่ะ ว่าแม่มี่คุณป๋าแล้วก็น้องออสนะคะ เราจะได้ปลาอะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้าน กันบ้างนะคะ ไปค่ะ ไปตกปลากันดีกว่านะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับช่องการวัดไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะ ที่วันนี้มีโฆษณาเป็นวันแรกค่ะ ตื่นเต้นมาก คือแบบว่าถ้ากระโดดหัวกระทุ้งหลังคาได้ก็ตอนนี้ก็ทะลุฝาขึ้นไปข้างบนดาวอังคารไปแล้วนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะก็มาดู YouTube ป้ายแดงนะคะ YouTube ป้ายแดงทำเบ็ดนะคะ วันนี้ลงทุนซื้อสาย พี อี ให้แม่มี่ใหม่นะคะ ลงทุนซื้อสายเบ็ดนะคะ ตอนนี้น้องออสก็กำลังตกปลาหลังเขียวกันอยู่ค่ะ ส่วนแม่มี่เหรอคะ ส่วนแม่มี่กับน้องปังปอนก็นี่ค่ะ นอนรับลมนะคะ อยู่ใต้สะพานนะคะหนีแดดนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ ดูปังปอนนะคะ ปังปอนมาทำอะไรวะ ปอนมาทำอะไรครับ บอกพี่ดีปังปอนมาทำอะไรลูก ปังปอนมาทำอะไรเนี่ย สวัสดีครับยัง สวัสดีครับพี่ๆยังลูก สวัสดีครับปังปอนมาตกปลาครับพี่ๆครับ เดินกินตลอดเลยนะคะเจ้าปอนนะคะ ปากไม่ว่างเลยค่ะ ตอนนี้เขาอยากไปเที่ยวนะคะ อากาศร้อนไม่ให้ไปเที่ยวร้องไห้ มาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้นะคะ เอ่อ จะ ได้ปลาหรือเปล่านะคะ จากต่อจากคืนวันก่อนนะคะ ปิ้วปิวกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาแก้มือกันนะคะ มาลุ้น มาลุ้นแม่มี่กับน้องปังปอนนะคะ ว่าใครจะได้ปลานะคะ
อ๋อท่าทางน้องอ้อของเราจะได้ปลานะคะ พอดีแม่มี่ก็ นี่ค่ะ นอนหลับไปตามแรงลมเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ลมแรงมากนะคะ
แจมมาเลย
เรามาลุ้นน้องออสนะคะ ตกหลังเขียวค่ะ อันนี้ก็คือวิธีตกหลังเขียวนะคะ นี่นะคะ
ไม่ได้เลยผาแจมมาทันทีเลยรู้วิ่งแบบกล้องมาทันทีเลย
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบว่า เอ่อ ยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ ยูทูบเบอร์ป้ายแดงนะคะ จะต้องแย่งซีนกันนะคะ ของแม่มี่นี่ก็ถ่ายเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ตกปลาสะพานสารสินนี่มี อี พี ตั้ง ยี่สิบสามสิบ อี พี แล้วนะคะ แต่ว่ายูทูบเบอร์ป้ายแดงนี่เพิ่งจะเริ่มมีมากับเขานะคะ ก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นผลงานของคุณป่านะคะ กานวัฒน์ไลฟ์สไตล์นะคะ
อ๋อหลังเดียวมาสักตัวสองตัวก็ยัง ขึ้นไปจบทุกอย่าง
ตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็นปลาหลังเขียวนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นปลาเสียดนะคะ ช่วงนี้หลังเขียวไม่เข้าเลยค่ะ ดูคุณป๋านะคะ ดูฝีมือช่องกันวัฒน์ไลฟ์สไตล์นะคะ โอ้โห ทีเดียวมาหนึ่งก็สามตัวนะคะ ฝีมือไม่เบาแล้วเนี่ยคุณป๋าเนี่ย นี่นะคะ อันนี้ก็คือปลาเสียดนะคะ เจ้าปังปอนของเรานะคะ ก็นี่ค่ะ กระดองกระแดงกระยองกระแยงนะคะ อยากไปเที่ยวซนนะคะ ก็ปล่อยเชือกล่ามไว้แบบนี้นะคะ ดูนะคะ ยังไม่ยอมนะคะ เราก็ตกน้ำนั่นแหละค่ะ ไม่หลับไม่นอนนะคะ อยู่บ้านนอนอย่างเดียวนะคะ อยู่ที่นี่ไม่นอนเลยนะคะ จะเดินเที่ยวตลอดค่ะ ไปดูฝั่งกันนู้นก็ อือหือ เขาก็ตกปลากันสนุกเลยนะคะ มีนักท่องเที่ยวก็พอเย็นๆก็เริ่มมีทยอยมากันนะคะ ส่วนเรานอนอยู่ใต้สะพานค่ะ <laughs> ไม่มีหลับไปตื่นหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มีเหยื่อปลาหลังเขียวมาให้ตกเลยนะคะ น้ำกำลังเป็นช่วงน้ำขาลงนะคะ ก็เลยยังตกไม่ได้ค่ะ แล้วก็น้ำก็ เป็นแบบเขาเรียกว่าน้ำตายด้วยนะคะ บรรยากาศนี่ค่ะ น่าจะสภาวะเอ่อน้ำเสียด้วยนะคะ ทำให้ปลานี่ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะคะ น้ำเสียจากเรือนะคะ อ๋อ เดี๋ยวมามีให้ดูนะคะ บรรยากาศนะคะ ฟากกระโนดเขาก็มีตกปลาแต่ก็ไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้ก็เป็นที่จอดเรือประมงนะคะ แต่เห็นขาวๆตรงด้านนู้นจะเป็นที่จอดเรือยอชต์นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ เรือก็กำลังออกหาปลากันเลยนะคะ ตกปลานะคะกลางทะเลค่ะ นี่คือบรรยากาศทางภาคทิศตะวันตกนะคะ ช่วงนี้ปลาเสียดเยอะมากนะคะ นี่ค่ะ
เรามาดูยูทูบเบอร์ป้ายแดงกันนะคะ นี่นะคะ YouTube ป้ายแดงนะคะ เอารีบวางโทรศัพท์ซะแล้วนะคะ รู้ว่าเราจะแอบถ่ายนะคะ ก็รีบวางโทรศัพท์ทันทีเลยค่ะ โอ้ยภาพนี้สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวมันมี พอรู้ตัวว่าเราจะแอบถ่ายนะคะ YouTube เบอร์ป้ายแดงของเรานะคะ ช่อง การนวัดไลฟ์สไตล์นะคะ ก็ <laughs> นี่เลยค่ะ รีบเก็บกล้องนะคะ แต่ว่านี่ค่ะดูเบื้องหลังไม่มีได้นะคะ อันนี้คือเบื้องหลังจริงนะคะ คือถ่ายมาจากข้างหลังของแม่มี่เองเลยนะคะ ถึงเราถึงจะได้เห็นนะคะว่า ยูทูบเบอร์ป้ายแดงเขา <laughs> เขาถ่ายอย่างนี้จริงๆนะคะ ดูค่ะ นี่นะคะ ก็คงจะถ่ายเป็นบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ นะคะ เจอสาวๆก็ถ่ายสาวๆไปด้วยนะคะ ถ่ายไปทั่วเลยนะคะ คุณป๋าของเรานะคะ การวัดไลฟ์สไตล์นะคะ ช่องการวัดไลฟ์สไตล์ค่ะ กว่าจะผ่านกดได้นะทำเอาแม่มี่นะคะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ ดูสภาพหน้าแม่มี่เนี่ย <laughs> นี่นะคะ เอาเหรอคะ เจ้าปอของเราก็หาสนใจใดๆไม่ค่ะ นอนแล้วค่ะ เหนื่อยแล้วนะคะ นี่นะคะ สภาพนี้เลยค่ะ นอนเฝ้า นอนเฝ้าเบ็ดนะคะ นี่ค่ะ ปังปอน ปังปอน ปุ้งปุ้งสาวมาเยอะเลยลูก ปอน มีสาวมา ปอน มีสาวมา เรามาดูเรือกันดีกว่านะคะ นี่นะคะ เรือก็ช่วงนี้กำลังออกหากินกันเลยค่ะ นะคะ เป็นบรรยากาศยามเย็นที่สวยมากจริงๆเลยนะคะ พอมีทะเลแล้วก็มีเรือวิ่งผ่านอย่างนี้นะคะ สวยสุดๆไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะครึกครื้นกว่าตอนกลางวันนะคะ ค่ะ นี่อ๋อนักท่องเที่ยวนะคะ มาเที่ยวถ่ายรูปเดินไปเดินมานะคะ เดี๋ยวพอรอบดึกค่ำๆหน่อยก็จะมีนักตกปลานะคะ เอาไม่อะลูก จะฟ้องแม่ ไม่อะทำไมอะจะกิน จะกินกับออสเหรอ ไปกินกับออสไปนู่น
แน่แน่ กูยากบ่ได้กินน่ะ
นี่นะคะ <laughs> นั่งเรียบร้อยเลยนะคะ อยากกินไก่ค่ะ
กินอยู่แหละ
อยากกินไก่ครับ
กินเป็นแหละ
ปอนอยากกินไก่ครับ
ฮะกินเป็นแหละ
ดูหน้าหมาอยากกินไก่ครับ มึงก็ช่างทำน้อง เอาไปถูจมูกหมา อืม
สั่นดิ ไอ้ยาก กินเนี่ยเอา
อยากกิน มึงล่อมันเห็นมันไม่มีฟันมันคาบของมึงวิ่งเลยมันเลียมึงเสร็จแล้วก็วิ่งนะมึง
เอา กินแค่ เอ๊ะ
หิวเป็นนะเว้ย
เอาเอาคือแม่มป้อนเอา
เอา
หัวแค้วอีเอา
เคี้ยวข้าวให้หมาอีกแล้ว มึงซื้อ มึงซื้อไก่ย่างมาให้หมา หรือให้คน
อ่ะ คือแม่ม น่าให้กินอ่ะ ไป ไป
อ่ะปอนมานี่มา แม่แม่เคี้ยวข้าวให้กินลูก นี่นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกทะเลแล้วค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาเห็นบรรยากาศจังเลยนะคะ จริงๆก็สีจะสดกว่านี้นะคะ แล้วก็ดวงอาทิตย์ลูกโตมากๆเลยนะคะ แต่ว่ากล้องเราค่ะ ไม่ได้ซูมนะคะ ชาวประมงที่ออกไปหาปลาช่วงเช้าก็กลับแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเอ่ออีกชุดหนึ่งก็คือชาวประมงที่หาปลาช่วงเย็นนะคะ ก็เพิ่งออกไปนะคะ แล้วก็ดู คุณป๋านะคะ ยูทูบเบอร์ป้ายแดงของเรานะคะ ก็ถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆด้วยเหมือนกันนะคะ ถ่ายไปพากไปเหมือนกัน ถ่ายไปพากไปเหมือนแม่มี่เลยค่ะ นี่นะคะ มาชมบรรยากาศ พระอาทิตย์รับขอบน้ำแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตกทะเลดังบุ๋มเลยนะคะ หายวิบเลยค่ะ นี่ค่ะ ตกแล้วนะคะ
บายนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับ เจอกันพรุ่งนี้
นี่นะคะปลาตัวแรกของแม่มี่นะคะ ก็คือใครก็ยังตกไม่ได้เลยนะคะ ส่วนแม่มี่เหรอคะ ความเก๋ายังไม่เคยจืดจางเลยนะคะ นี่ค่ะ เก๋าหินตัวแรกของเรานะคะมาแล้วนะคะ <laughs> ทิ้งเบ็ดไว้ตั้งนานนะคะ ไม่ทันได้ดูนะคะ ไปดูนะคะ คุณเก๋าก็มาทันทีเลยค่ะแม่มี่ก็ยังคงความเก๋าอยู่นะคะ นี่ค่ะ เรามาดู YouTube ป้ายแดงของเรานะคะว่าได้ปลาอะไรนะคะ YouTube ป้ายแดงของเรานะคะ ช่องการวัดไลฟ์สไตล์นะคะปลาตัวแรกนะคะ <laughs> เป็นปลาไหลนะคะ เผาแม่มี่ไว้ซะเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ก็คงได้ตัดเบ็ดทิ้งแล้วนะคะ เพราะเขาถือว่าเวลาปลาไหลกินเบ็ดแล้วนะคะ จะตกปลาไม่ได้อีกนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนเบ็ดใหม่นะคะ YouTube ป้ายแดงนะคะ <laughs> มาลุ้นเบ็ดน้องออสกันต่อนะคะ ว่าจะได้ปลาถุงหรือปลาถังนะคะ หรือว่าเป็นปลากระเป้านะคะ กำลังยื้อกันเลยค่ะ ตอนนี้
ปลาดาว
อุ้ย ได้ปลาดาวนะคะ ท่านผู้ชมคะปลาดาวตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่นะคะ ฝีมือน้องออสนะคะปลาดาว <laughs> นี่นะคะปลาดาวค่ะ
ปลาดาว
ติดมาได้ไงเนี่ย
ปลาอะไร
ปลาดาว
ดาวกินเบ็ดเหรอ
นี่นะครับ วันนี้มีปลาดาว ติดเบ็ดขึ้นมาด้วยนะครับผม
โอ้โหเราดูยูทูบเบอร์นะคะยูทูบเบอร์นะคะยูทูบเบอร์ป้ายแดงนะคะถ่ายปลาดาวนะคะ
ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่คือ
นะคะ
ลักษณะของปลาดาวตัวตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย
นะคะ
ครับ
ไม่อยากจะนินทาเลยค่ะ
เราก็เคยเห็นอยู่แต่ในรูปภาพนะครับ
ไม่ทันไม่มี่หรอกค่ะ
นี่เราดูให้ดูใกล้ๆเลย ดูนี่นะครับ
โหยซูมซะ
ที่เห็น
นี่นะคะใต้ท้องปลาดาวก็จะเหมือนหนวดหมึกนะคะยุบยับยุบยับแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เราก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ กินได้ไม่ได้ไม่รู้แม่มี่นี่ก็อยากกินอยู่นะคะแต่ว่าก็คงต้องปล่อยนะคะเพราะว่าเออไม่เคยกินนะคะ <laughs> นี่นะคะสวยค่ะเสียดายความสวยนะคะเราก็เลยไม่กินนะคะ
นี่คือลักษณะของขามันนะนี่ซูมให้ดูใกล้ๆมันจะเอากัด
มันเหมือนใน ยานอวกาศเลย ใช่
เราก็ไม่เคยเห็นกันนะแค่นี้ขามัน
ก็มีชีวิต ท่านผู้ชมคะ
ก็นึกว่าอะไรกระตุกกระตุก
แม่มี่ก็ ไม่อยากจะโม้เลยนะคะ อันนี้ก็เก๋าตัวที่สองของแม่มี่นะคะ มาอีกแล้วนะคะ ความเก๋าไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะแม่มี่ก็ยังเก๋าเสมอนะคะ <laughs> นี่นะคะ เก๋าหินมาอีกแล้วค่ะ ต่อจากน้องออสที่ได้ปลาดาวเลยนะคะทำไมเราไม่ได้แบบเขาบ้างเนาะ <laughs> นี่นะคะ เก๋าหินค่ะ แล้วนะคะ คันเบ็ดโกงอีกแล้วนะคะ
แต่ว่ามันเป็นเบ็ดอันนั้นนะเซ มันเป็นเบ็ดสายเล็กอะเซ
คันเบ็ดโกงอีกแล้วนะคะ
ถุงเหรอ ถุงหรือปลา
ได้ปลาถุงนะคะ งั้นแม่มี่กับปังปอนก็นอนลุ้นกันต่อไปนะคะ นอนค่ะ ปอนมานอนกับแม่เร็ว
ขาดเหรอ
เจ้าปอปอนนะคะ <laughs> นั่งลุ้นเบ็ดนะ <laughs> ไม่ยอมหลับยอมนอนนะคะ อยู่บ้านนี้นอนกลนคลืดคลืดเลยนะคะ อยู่ที่นี่ไม่นอนนะคะ นั่งสับประงกก็เอานะคะ <laughs> คุณชานั่งพับเพียบเรียบร้อยมากนะคะ อะปังปอน ปังปอนนั่งพับเพียบนะคะ <laughs> นี่ก็คือผลงานที่เราไปตกปลาได้มานะคะ นี่ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นปลาแป้นนะคะ ส่วนปลาเก๋าก็ฝีมือแม่มี่นะคะ นี่ค่ะ ปลาแป้น แล้วก็ปลาเสียดนะคะ เดี๋ยวแม่มี่จะทำการแล่นะคะ แล่แบบนี้ค่ะ แล่แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำปลาหวานกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำปลาหวานนะคะ ตากแห้งกันนะคะ